มันจะลงไปข้างล่างครับ อันนี้ผมสาธิตให้ดูบนนี้
อ๋อ
เดี๋ยวเวลาเรายกไปเขาจะยกไปตั้งให้เราข้างล่าง
แล้วเราไปมัดตรงนั้น
แล้วเราก็ไปปิดข้างล่าง แต่หน้าที่ของเราคือหยอดให้เสร็จก่อนแล้วค่อยลงไป
อ๋อหยอดให้เสร็จก่อนค่อยลงไปทีเดียว
อ่านะครับวิธีปิดก็เอานี้นะครับ ปิดใช้มือจับอย่างเงี้ยนะครับ ใช้มือจับมือขวาก็รับหนังยางสองรอบหนึ่งสองรอบเห็นไหมครับ
ตรงที่เราแกะออกมา นะ
นะครับ อันนี้จับนะครับ หุ้มอย่างเงี้ยแล้วใช้นิ้วเนี่ยหมุนสองรอบหนึ่งรอบสองรอบจบ
แผ่นเดียว
เห็นไหมครับทันไหม
อืมก็
ทันค่ะ
เดี๋ยว challenge
กระดาษอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
กระดาษนี้ครับ
หนังสือพิมพ์ดีกว่า
หนังสือพิมพ์
ไม่ต้องเป็นหนังสือพิมพ์อย่างเดียว
ตั้งหนังสือพิมพ์
หนังสือพิมพ์จะบางกว่า
อะไรก็ได้ แต่ถ้ามันเป็นกระดาษที่มันแข็งขึ้นมันผมเคยใช้กระดาษรีไซเคิล
อืมคิดยาก
เอ สี่ มา มันแข็งนิ้วเนี่ยเจ็บหมดอ่ะ อันนี้มันจะนิ่มมันจะนิ่ม
ใช่
ก็
มองว่าอนาคตหนังสือพิมพ์อาจจะสูญพันธุ์
ห้าม อะไรนะครับ
หรือว่าอนาคตหนังสือพิมพ์จะไม่มีไง
อนาคตหนังสือพิมพ์อาจจะสูญพันธุ์
อยู่ทันหรือเปล่าศูนย์ทันนะเรา
อันนี้ก็เนี่ยจับกระดาษมาแล้วก็ทำมือแปะไว้อย่างเงี้ย
<laughs> ทุกวันไม่
เลิกแล้ว
มือขวาก็จับ
ออนไลน์ไทยรัฐออนไลน์
หุ้มแบบนี้ครับ
มันก็จะเป็นพวกหนังสือนิตยสาร
สองรอบ
ก็งานเยอะ
เนี่ยครับ จับมาง่ายๆแบบนี้นะครับ มือซ้ายจับกระดาษมือขวาก็ก็จับ เนี่ย หุ้ม แปะ
คนที่มาทำได้ต้องไปตัดกระดาษ